สวัสดีครับผมช่างท่อตันนะครับเคสนี้คุณลูกค้ามีปัญหาซิงค์ล้างจานอุดตัน ก่อนจะแจ้งช่างเข้ามาพี่แม่บ้านได้ตักไขมันออกไปแล้ว ถามว่าเยอะขนาดไหนคุณพี่แกบอกว่าขนาดนี้เลยน้อง แต่หลังจากที่ตักไขมันออกไปแล้วน้ำก็ยังไม่ไหล เพราะท่อระบายน้ำออกจากบ่อดับกลิ่นนั้นมีการอุดตันช่างก็ได้ทำการใช้งูเหล็กไฟฟ้าทะลวงที่บ่อดับกลิ่น ใช้เวลาทะลวงเพียงไม่นานน้ำก็เริ่มยุบลงไป ทั้งทางฝั่งบ่อดับกลิ่นและบ่อดักไขมัน หลังจากทะลวงจนน้ำแห้งไปแล้ว สังเกตเห็นว่ามีหินก้อนเล็กๆ นั้นร่วงลงไปที่บ่อดับกลิ่นนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่อตันได้ จากนั้นช่างก็ได้ทำการตักหินออกจากบ่อให้ลูกค้า หลังจากทะลวงจนน้ำบ่อดักไขมันไหลเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการไปเปิดน้ำทดสอบที่ซิงค์ล้างจาน ปรากฏว่าน้ำก็ยังไม่ไหล สาเหตุก็เพราะว่าท่อจากซิงค์ล้างจานระบายเข้าบ่อดักไขมันก็ตันเหมือนกัน ช่างก็ทำการทะลวงย้อนจากบ่อดักไขมันขึ้นไปที่ซิงค์หลังจากทะลวงไปแล้ว ช่างก็ลองเปิดน้ำทดสอบอีกครั้ง ปรากฏว่าน้ำไหลออกไปที่บ่อดักไขมันเรียบร้อยแล้ว สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับผม สนใจใช้บริการช่องทางติดต่ออยู่ที่หน้าโปรไฟล์เลยครับผม ขอบคุณครับ